สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับพบกับผมนายเจสันคนเดิมนะ เมื่อวานนี้นะครับทาง HoYoverse ก็ได้ทำการปล่อย patch 4.5 ของ Genshin Impact ออกมาให้เราได้เล่นกันแล้วเนาะซึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็มีการปล่อยตัวละครใหม่ออกมาพร้อมกันด้วย นั่นก็คือตัวของ Chiori นั่นเอง แน่นอนนะครับว่าพอมีตัวละครใหม่ออกมาแล้วเนี่ยพอจอก็ไม่พลาดที่จะทำการไลฟ์ทดสอบตัวละครอีกเหมือนกันนะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะดูบรรยากาศในการ test ตัวละครเมื่อวานนี้เนาะเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ในคลิปที่ทุกคนได้เห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ที่เครื่องหมายรูปตัว i บนด้านขวาจอเลยแต่ว่าสำหรับใครที่พลาดไปนะครับก็ไม่ต้องกังวลใจไปเนาะเพราะว่าผมได้ทำการสรุปทุกอย่างไว้ให้ภายในคลิปนี้แล้ว ซึ่งเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันทั้งหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสกิลต่างๆของ Chiori สามารถทำอะไรได้บ้าง ที่ศูนย์ตัวละครน่าเล่นแค่ไหน แล้วก็ในส่วนของวิธีการปั้นตัวละครเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำยังไงกันได้ เราจะครอบคลุมตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับก็อย่ามารอช้าดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องวอจอไว้แล้วไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่าครับมองหาร้านเติมเกมดีๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะนี่เลย KOPay ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่สุดสะดวกและยังปลอดภัย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงกว่า 100,000 ราย เติมถูกเติมไวตลอด 24 ชั่วโมง และก็สามารถเติมได้เองผ่านทางเว็บไซต์ของทาง KOPay ได้เลย แล้วต้องบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงแน่นอน เพราะใช้แค่ UID เพียงอย่างเดียว แถมถ้าใช้โค้ด justinated เนี่ยยังจะได้ส่วนลดแถมอีกด้วยนะ เติมได้หมดไม่ว่าจะเป็น Genshin หรือว่า Star Rail ก็มีให้พร้อม ลิงก์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลย แล้วก็สำหรับเดือนนี้สำหรับคนที่เติมกับทาง KOPay รับไปเลย KO Coin คูณ 2 ใช้เป็นส่วนลดเพิ่มในการเติมครั้งต่อไปได้สูงสุดถึง 25% เพราะฉะนั้นอย่าพลาดกันนะครับ อย่าลืมนะ เป๊คุ้มเป๊ฉลาดต้อง KOPay ที่เดียวเลยนะ ก่อนอื่นนะครับมาอธิบายสกิลต่างๆของ Chiori กันก่อนละกันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับ Chiori เนี่ยจะอยู่ที่ในส่วนของสกิลธาตุเลยเนาะสกิลธาตุของ Chiori นั้นก็เวลาที่เรากดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับพร้อมกับทำ damage ธาตุหิน1ครั้ง และหลังจากที่ Chiori ทำการทำ damage เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการ summon ตุ๊กตาออกมา 1 ตัวด้วยกัน ซึ่งตุ๊กตาเนี่ยก็จะช่วย support เราในการทำ damage ธาตุหินไปเรื่อยๆเนาะทุกๆ 3.6 วินาทีจนกว่าระยะเวลาของสกิลเนี่ยจะหมดลงและนอกจากนี้หลังจากที่ตัวของ Chiori ทำการเสก summon ตัวของตุ๊กตาออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย Chiori ก็จะเข้าสู่สถานะพิเศษอันหนึ่งด้วย ซึ่งเราต้องเลือกต่อเนาะว่าเราจะทำอะไรต่อไป กรณีแรกคือถ้าเรากดสกิล E ซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ Chiori จะทำการสลับตัวออกไปเป็นตัวละครต่อไปเนาะกับอีกหนึ่งทางเลือกก็คือเราเลือกทำการโจมตีปกตินะครับซึ่งถ้าเราเลือกโจมตีปกติปุ๊บเนี่ย Chiori ก็จะมีความสามารถในการเคลือบดาบของตัวเองให้กลายไปเป็นธาตุหิน โดยสามารถเคลือบได้ทั้งหมด 5 วินาทีด้วยกัน ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยสำหรับ Chiori C0 นะครับจนถึง C5 เรามักจะนิยมใช้ในส่วนของ part แรกซะมากกว่าเนาะก็คือกดสกิล E ซ้ำกัน 2 รอบก็คือพูดง่ายๆว่าเรากดสกิล E ปุ๊บแล้วเราสลับตัวของ Chiori ออกไปเลย เพราะว่าเนื่องจากการโจมตีปกติของ Chiori เนี่ย value ค่อนข้างต่ำมากๆจริงๆนะครับต่อให้ Chiori จะโจมตีเป็นธาตุหินเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของ scaling เนี่ยนะครับมันก็ตีตามค่าพลังโจมตีของตัวเองเนาะแต่ว่าต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราบิว Chiori เนี่ยเราก็จะเน้นในส่วนของค่าพลังป้องกันซะมากกว่า เพราะว่าตัวคูณพลังป้องกันของสกิลต่างๆของ Chiori เนี่ยมันแรงตามป้องกันซะมากกว่า ATK นะครับอีกทั้งการเคลือบดาบของ Chiori นั้นยังสามารถทำได้แค่ 5 วินาทีเท่านั้น แต่ว่า cooldown ของสกิลเนี่ยอยู่ที่ 16 วินาทีใช่ไหม ก็หมายความว่าอีก 10 วินาทีที่เหลือเนี่ย Chiori ก็จะตีเป็นกายภาพและซึ่งโดยภาพรวมก็ไม่ได้น่าเล่นอะไรขนาดนั้นไอ part ของการโจมตีปกติเนี่ยจะมีประโยชน์ตอน C6 นะครับซึ่ง C6 ของ Chiori นั้นจะทำให้การโจมตีปกติของ Chiori เนี่ยมี scaling ตาม defense เข้ามาด้วย ซึ่งก็เลยเหมาะสมเลยเพราะว่าตัวของ Chiori เนี่ยเรา build defense กันอยู่แล้ว ก็ทำให้การโจมตีปกติของเขาเนี่ยแรงขึ้น และ C6 เนี่ยยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการลด cooldown skill ด้วย ก็ช่วยทำให้เราสามารถต่อระยะเวลาของการตีดาบเป็นหินได้นานมากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะงั้นก็จะไปมีประโยชน์นะตอนนั้น แต่สำหรับ Chiori ที่ C0 จนถึง C5 เนี่ยโดยภาพรวมแล้วใช้เป็นรูปแบบแรกจะดีกว่านะครับก็คือกด E แล้วก็กด E ซ้ำเพื่อสลับตัว Chiori ออกไปเลยแล้วก็สกิล E ของ Chiori เนี่ยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เนาะยังมีอีกหนึ่งความสามารถด้วยกันนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมของเรานะครับมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างหินขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสาจงลี่ดอกบัวอาวาโดหรือว่าอูชิของอิโต้ก็ตามอะไรก็ได้นะครับขอแค่อย่างใดอย่างหนึ่งพอ ถ้ามีสิ่งพวกนี้อยู่เนี่ยตุ๊กตาของ Chiori เนี่ยจะถูกเบิ้ลขึ้นไปเป็น 2 ตัวนะครับพร้อมกับ Chiori ก็จะได้โบนัสธาตุหินเพิ่มขึ้นอีก 20%ด้วย ก็ช่วยเพิ่ม DPS ของ Chiori ได้เยอะในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็คงสงสัยเนาะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญแค่ไหนกัน เราจำเป็นไหมที่ต้องเล่นตัวของ Chiori คู่กับตัวละครที่มีความสามารถในการสร้างสิ่งปลูกสร้างหินนะครับคำตอบเนี่ยให้เพื่อนๆดูตามตารางนี้เลยเนาะอันนี้เป็นตารางเปรียบเทียบนะครับในส่วนของ damage ของ Chiori เทียบกับอาบาโดที่มี buff ของโกโร่ C6 เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนก็จะเห็นนะครับว่า Chiori ต่อให้จะมีตุ๊กตาแค่ตัวเดียวก็ตาม damage ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับอาบาโดที่มีโกโร่ C6 แล้ว ซึ่งในทีมหินล้วนเนี่ยโดยปกติแล้วเราเล่นตัวของอาบาโดคู่กับโกโร่ C6 กันอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งทีมหน้าตาแบบนั้นเนี่ยมันก็ดีเสมอมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นั่นหมายความว่าการที่ Chiori นั้นสามารถทำ damage ได้ใกล้เคียงกับสถานการณ์นั้นเนี่ยก็หมายความว่าโดยภาพรวมแล้วมันก็ดีมากๆแล้วนั่นเอง ดังนั้นให้เรามองว่าตุ๊กตาตัวที่2สำหรับ Chiori ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นของแถมแล้วกันเนาะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะโดยภาพรวมแล้วตุ๊กตาตัวเดียวเนี่ยก็สามารถทำ damage ได้ดีมากพอแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ช่วยเปิดทีมให้กับ Chiori ได้หลากหลายมากเลยทีเดียวเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องทีมกันเดี๋ยวอธิบายในส่วนของ skill ultimate เพิ่มเติมนิดนึงละกันนะครับเอาจริงแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปโฟกัสอะไรมากก็ได้เพราะว่า skill ultimate ของ Chiori เนี่ยเป็นลักษณะของแค่การทำ damage เป็น AOE เฉยๆเนาะกดไปปุ๊บทำ damage ก้อนใหญ่หนึ่งทีปึ้งแล้วก็จบไปนะครับซึ่งเอาจริงๆโดยภาพรวมแล้วไม่ได้แรงอะไรมากนะครับสุดท้ายแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เอาเป็นว่า ulti มาเมื่อไหร่เนี่ยก็กดทิ้งไปเฉยๆไม่ต้องสนใจอะไรมากเนาะทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าเมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำการเอาตัวของ Chiori เนี่ยไป test กับทีมแบบไหนกันบ้าง แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงนะครับทีมแรกเลยคือทีมหินล้วนนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นทีมที่ performance ดีที่สุดแล้วสำหรับตัวของ Chiori นะครับเพราะทีมนี้นั้นเป็นทีมที่ยังไงซะมีสิ่งปลูกสร้างธาตุหินแน่นอนเนาะตัวของ Chiori เนี่ยจะสามารถทำประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ซึ่งก็ต้องบอกว่า damage เนี่ยก็เป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นนะตรงนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าตัวของ Chiori เนี่ยแรงกว่าอาบาโดจริงๆเนาะแล้วก็ Chiori เนี่ยก็มีความสามารถในการทำ damage ที่เหนือกว่าตัวของอาบาโดด้วยอีกหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือตัวของ skill E ชิโอริเนี่ยมันไม่ได้สามารถถูกทำลายได้ใช่ไหมครับ เวลาที่เราไปเจอกับบอสที่ aggressive หน่อยๆ เช่นเวลาเราไปเจอกับมากูเกนคิหรือว่า monster อะไรที่พุ่งใส่เราหนักๆอะไรแบบนี้ถ้าเราใช้เป็นตัวของอาบาโดเนี่ยดอกไม้ของอาบาโดมันมีสิทธิ์พังได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวของชิโอริเนี่ยไม่มีเนาะ ก็คือมันเป็นลักษณะของสิ่งลอยๆขึ้นมาเฉยๆ มันไม่สามารถถูกทำลายได้ damage โดยภาพรวมแล้วก็เลยสามารถทำออกมาได้ดีกว่านั่นเอง ซึ่งก็นำมาสู่คำถามใช่ไหมครับว่าแล้วสรุปแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องเปิดตัวของชิโอริหรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าทีมหินของเราครบแล้ว เรามีตัวของอิโต้เรามีตัวของโกโร C6 มีตัวของอาบาโดแล้วก็มีจงลี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยทีมหินของเราครบแล้วเราควรจะต้องเปิด Chiori ไหมซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็จะแนะนำว่าไม่ละกันนะครับเพราะโอเคแหละจริงๆมันก็ดูแรงกว่าอาบาโดจริงเนาะแต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละคร off field ใช่ไหมเป็นตัวละครทำ damage จากนอกสนาม คนจริงๆที่ทำ damage เป็นหลักเนี่ยคือตัวละคร on field carry หรือว่าตัวอย่างอิโต้หรือว่าโนเอลนะครับซึ่งก็แน่นอนแหละนะครับว่ายังไงซะการอัปเกรดที่ตัวละคร sub carry มันส่งผลน้อยกว่าการอัปเกรดที่ตัวละคร carry อยู่แล้วหรือก็คือต่อให้ Chiori เนี่ยจะแรงขึ้นกว่าอาบาโดก็จริงแต่พอมาคิดเป็นทีม DPS จริงๆแล้วเนี่ยโดยภาพรวมแล้วมันไม่ได้อัปเกรดเยอะดังนั้นสำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่ได้มีปัญหาในการเล่นอาบาโดเนาะก็คือสามารถวางดอกบัวตัวเองได้ค่อนข้างดีแล้ววาง position ได้ดีแล้วถูกทำลายได้รับค่อนข้างยากแล้วอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปิด Chiori แต่อย่างใดแต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่ติดปัญหาตรงนี้อยู่เนาะรู้สึกว่าวางดอกบัวอาบาโดมันวางลำบากจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกทำลายง่ายมากๆเลย การเปิด Chiori มาทดแทนในส่วนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับเอาเป็นว่าเป็นตัวแทนละกันสำหรับใครก็ตามที่ไม่ชอบ gameplay ของอาบาโดเนาะ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะครับที่ลองอีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นทีมหินอีกเช่นเดียวกันนี่แหละเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เล่นทีมหินล้วนและแต่ว่าหนีมาเล่นในส่วนของทีม 2 หินแทน ก็คือพูดง่ายๆว่าทีมของเราเนี่ยเปลี่ยนตัวละคร carry ไปใช่ไหมครับจากเดิมทีเป็นตัวละคร carry ที่ต้องพึ่งโกโร่ทำให้ทีมของเขาจำเป็นต้องเป็นทีมหินล้วน ก็กลายเป็นตัวละคร carry ธาตุหินที่ไม่จำเป็นต้องใช้โกโร่ทำให้เรามีอิสระในการจัดทีมที่สูงมากขึ้น ยกอย่างเช่นทีมของนาเวียหนิงกวงหรือว่าโนเอลเป็นต้นใช่ไหมครับอย่างส่วนของนาเวียกับหนิงกวงเนี่ยตัวละครพวกนี้ก็เป็นตัวละครที่ scaling ตาม ATK เพราะงั้นหมายความว่า buff defense ของโกโร่เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ไม่มีความจำเป็นต้องใส่โกโร่เข้ามาในทีมใช่ไหมหรือว่าตัวของโนเอลเองโอเคแหละอาจจะเป็นตัวละคร scaling ตามป้องกันก็จริง แต่ว่าโนเอลก็มี combo ใหม่ใช่ไหมครับหลังจากการมาของฟรีนะเราก็มี combo โนเอลฟรีนะเรียบร้อยแล้วก็ทำให้เราสามารถเล่น 2 ตัวละครนี้คู่กันแทนโกโร่ได้ก็ต้องบอกว่า Chiori เนี่ยก็มีบทบาทในทีมลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในทีมของนาเวียเนี่ยการใส่ Chiori เข้ามาในทีมนี้ก็เกิดประโยชน์ขึ้นเยอะอยู่เหมือนกันเนาะโอเคแหละการเล่นตัวของนาเวียคู่กับ Chiori เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้ตัวของ Chiori นั้นสามารถทำตุ๊กตาได้ 2 ตัวก็จริงใช่ไหมครับเพราะว่านาเวียเนี่ยไม่ได้มี skill ไหนที่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างธาตุหินขึ้นมาได้ แต่ก็ต้องบอกว่าประโยชน์ของ Chiori ในทีมนี้ก็ถือว่าสูงมากๆแล้วนะครับโอเค damage เนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็ดีเนาะเพราะอย่างที่คุยไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับว่าต่อให้ Chiori เนี่ยจะมีตุ๊กตาแค่ตัวเดียวก็ตาม โดยภาพรวมแล้วก็สามารถทำ damage ได้ดีแล้ว แต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย Chiori ในทีมนี้ยังมีความสามารถในการทำ damage จากนอกสนามเป็นธาตุหินด้วย นั่นหมายความว่าเราสามารถตกผลึกธาตุได้ง่ายมากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยนาเวียได้ประโยชน์เต็มๆเลยมันช่วยทำให้เราสามารถเลี้ยง DPS ของนาเวียได้ดีมากๆแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ Chiori เนี่ยทำให้ทีมนี้มีสันพ้องหินใช่ไหมครับก็ทำให้นาเวียของเราเนี่ยแรงยิ่งขึ้นไปอีกเพราะงั้นก็สามารถหยิบคู่กันเล่นได้เลยเนาะโดยที่เราไม่ต้องแคร์นะครับว่า Chiori ของเราต้องมี C ใช่ไหมหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ย Chiori เล่นคู่นาเวียต้องมี C1 หรือเปล่าเพราะว่าไม่งั้นเราเดี๋ยว Chiori จะไม่มีตุ๊กตา 2 ตัว ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับ C0 ก็เล่นได้แล้วดีมากๆแล้ว อีกตัวละครที่ลองอีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของโนเอลเนาะซึ่งจริงๆทีมหน้าตาแบบนี้ก็ดีอีกเหมือนกันนะครับทุกคนสามารถเล่นตัวของโนเอลคู่กับตัวของฟูรินะแล้วก็ใส่ Chiori เข้ามาในทีมนี้ได้ ส่วนอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆสามารถสลับได้เต็มที่เลยเนาะเพราะว่าทีมมันค่อนข้างครบเครื่องแล้วใช่ไหมครับโนเอล heal เรียบร้อยแล้วมีตัวละคร buff อย่างฟูรินะเรียบร้อยแล้ว Chiori ก็ได้ประโยชน์จากตัวของฟูรินะด้วยใช่ไหมเพราะว่าฟูรินะนั้นสามารถ buff ได้ทั้งทีมเนาะเพราะงั้นอีกตัวละครหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่อะไรก็ได้ จะใส่เป็นโกโร่มา buff ให้โนเอลของเราแรงขึ้นก็ได้ หรือว่าใครจะใส่เป็นตัวของอาบาโดหรือว่าจงลี่เพื่อเอามาสร้างสิ่งปลูกสร้างธาตุหินทำให้ตัวของ Chiori เนี่ยสามารถสร้างตุ๊กตาได้ 2 ตัวก็ได้อีกเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเลือกแบบไหนก็ได้เลยโดยภาพรวมแล้วดีใกล้ๆกันเลย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ดีนะครับ อีกทีมหนึ่งที่ลองอีกเหมือนกัน แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วไม่ค่อยเกิดผลดีมากสักเท่าไหร่ก็คือในส่วนของ Chiori carry นะครับ พูดง่ายๆว่าเราจัดทีมให้ Chiori เนี่ยเป็นตัวละครทำ damage เป็นหลักในสนามนั่นเองเนาะ ก็คือเกิดปัญหาเหมือนกับที่เราอธิบายไปในส่วนของ part skill ของ Chiori เลยนะครับ การโจมตีปกติของ Chiori ที่ C0 เนี่ยไม่ได้มี value ที่สูงมากพอในการเอามา on field นะครับ เพราะ buff ต่างๆเนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็ไม่ได้มีนะครับ ตัวละครนี้ไม่ได้มี self buff ในเรื่องของการโจมตีปกติใช่ไหมและการโจมตีปกติเป็นธาตุหินเนี่ยก็สามารถใช้ได้แค่ 5 วินาทีเท่านั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็โจมตีเป็นกายภาพแล้ว แถมการโจมตีปกติตรงนั้นเนี่ยยัง scaling ตามค่าพลังโจมตีอีก ซึ่งโดยปกติแล้วเราบิวตัวของ Chiori เป็นค่าพลังป้องกันกันอยู่แล้ว ก็ทำให้เราไม่มี ATK ไปโจมตีปกติแรงๆ โดยภาพรวมแล้วก็เลยเป็นทีมที่ค่อนข้างแย่นะครับ ใครอยากเล่นจริงๆ แนะนำว่าให้ไปจัดทีมคล้ายๆแบบของเซียนยุนไปเลยนะครับ เล่นเป็นตัวของฟูรินะเซียนยุนเบเนต C6 อะไรแบบนี้แล้วก็เอา Chiori ไปทุ่มโจมตีเอา แบบนั้นค่อนข้าง work กว่ามากๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นข้อควรระวังเนาะแล้วก็ผมต้องเตือนไว้นะครับสำหรับใครก็ตามที่จะเล่นตัวของ Chiori เป็นตัวละคร on field เนาะการเคลือบดาบธาตุหินของ Chiori เนี่ยสามารถถูกเคลือบทับได้ด้วย ulti ของเบเนต C6 นะครับคล้ายๆกับตัวของไออากะแล้วก็เคอร์ชิงเลยเพราะงั้นสำหรับใครก็ตามที่เบเนต C6 เนี่ยใครจะเล่นทีมหน้าตาแบบนี้ต้องระมัดระวังให้ดีเนาะแล้วพอผล test ออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วตัวของ Chiori เนี่ยมีความสำคัญในเชิงของ meta หรือว่ามีความน่าเล่นในเชิงของ meta มากแค่ไหนก็เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะตรงนี้ละกัน ก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วทีมของ Chiori เนี่ยก็จะจำกัดอยู่แค่เฉพาะทีมหินใช่ไหมครับ ไม่ทีมหินล้วนก็ทีม 2 หินเท่านั้น ส่วนทีมอื่นๆนะครับโดยภาพรวมแล้ว value ไม่ได้สูงอะไรมากเนาะเพราะว่าตัวละครนี้ไม่ได้มีความสามารถอื่นๆนอกจากการทำ damage สักเท่าไหร่ใช่ไหมครับในทีมปฏิกิริยาธาตุทั่วๆไปเช่นทีมฮูเต๋า National Team อะไรแบบนี้การใช้ตัวละคร buff ตัวอื่นหรือว่าตัวละคร sup carry ตัวอื่นจะส่งผลดีกว่าการใช้ Chiori มากๆนะครับดังนั้น ID ที่จะได้ประโยชน์จากตัวของ Chiori จริงๆเนี่ยก็ต้องเป็น ID ที่มีตัวละครธาตุหินใช่ไหมครับมีตัวละคร main carry ธาตุหินอยู่ยกตัวอย่างเช่น บางคนอาจจะปั้นตัวของทีมอิโต้ไว้หรือว่าบางคนอาจจะปั้นทีมของนาเวียไว้ แล้วเราก็เปิดตัวของ Chiori มาเป็นตัวละคร support ในทีมพวกนั้น แต่ว่าก็ด้วยความที่ Chiori เนี่ยก็มีจุดเด่นแค่ในเรื่องของการทำ damage เนาะไม่ได้มีการทำให้ mechanic ของทีมมันเปลี่ยนแปลงไปยังไง หรือว่ามีการ buff damage ให้ทีมของเรามันแรงขึ้นแต่อย่างใด ก็เลยกลายเป็นว่าตัวละครนี้ก็เข้ามาเป็นแค่ตัวเลือกในการจัดทีมของเราเฉยๆเนาะตัวละครเก่าๆก็ยังคงดีอยู่แค่ว่าเรามี Chiori เนี่ยเข้ามาเป็นตัวเลือกในการจัดทีมของเราเพิ่มเติม ในทีมหินล้วนใช่ไหมครับก็อาจจะมีตัวของอิโต้กับโกโร่ติดเอาไว้อยู่แล้ว ส่วนอีก 2 ตัวก็เป็น flex ใช่ไหมครับซึ่งเมื่อก่อนนี้อาจจะเลือกได้แค่ไม่กี่ตัวใช่ไหมก็อาจจะต้องเป็นตัวของอาบาโดหรือว่าจงลี่เท่านั้น ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี Chiori เข้ามาด้วยก็ทำให้ทางเลือกในการจัดทีมของเรามันหลากหลายมากขึ้นเนาะหรือว่าตัวของนาเวียใช่ไหมครับเมื่อก่อนนี้ถ้าเล่น 2 หินก็ต้องมีจงลี่เท่านั้นใช่ไหมตัวละครธาตุหินตัวอื่นใส่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นณปัจจุบันก็เลือกเพิ่มเติมได้อีกใช่ไหมครับแทนที่เลือกจงลี่ใครที่ไม่ชอบก็สามารถหนีไปเล่นตัวของ Chiori ได้ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้สนใจทีมหินเลยนะครับไม่ได้มีตัวละคร carry ธาตุหินอะไรเลยแบบนี้ก็ชิโอริสามารถข้ามได้สบายๆนะครับส่วนใครที่มีทีมหินแล้วนะครับตัวของชิโอริก็อาจจะเป็นแค่หนึ่งในทางเลือกของเราเนาะว่าเราจะเปิดใครมาเป็นตัวละคร support ใน ID ของเรา ซึ่งถ้าเปิดมาครบ 2 ตัวแล้ว เช่นใครที่มีตัวของจงลี่หรืออัลบาโดอยู่ในทีมของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จบแค่นั้นไม่ต้องเปิดชิโอรินะครับส่วนใครที่ยังเปิดไม่ครบตัวของชิโอริเนี่ยก็จะเป็นทางเลือกในการเปิดของเราเพิ่มเติมเท่านั้นเองเนาะ อ่ะต่อมานะครับมาดูส่วนของวิธีการปั้นตัวละครนี้กันบ้าง เริ่มจากเลเวลก่อนแล้วกันเนาะสำหรับเลเวลของชิโอริเนี่ยเพื่อนๆสามารถอัพขึ้น 90 ได้นะครับค่อนข้างคุ้มค่าอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ scaling ตามค่าพลังป้องกันนั่นเอง ส่วนว่าทำไมตัวละครที่ scaling ตามค่าพลังป้องกันถึงคุ้มค่าในการเอาขึ้น 90 เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูคำตอบกันได้ที่คลิปที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้เลยนะครับอธิบายไว้ค่อนข้างครบเครื่องมากๆแล้วเนาะลิงก์ก็จะอยู่ที่เครื่องหมายรูปตัว i บนด้านขวาจอเลยนะครับอ่ะส่วนในเรื่องของพรสวรรค์นะครับหลักๆอัพแค่ skill ธาตุก็พอแล้วเนาะ damage สำคัญสำหรับตัวละครนี้เนี่ยอยู่ที่ในส่วนของ skill ธาตุเลยนะครับอัพแค่นี้เนี่ยเพียงพอแล้วรองลงมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ skill damage นะครับแล้วก็รองลงมาอีกทีนึงก็จะเป็นในส่วนของการโจมตีปกติ ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆไม่ต้องอัพก็ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ใช้เลยนะครับแต่ว่าที่ผมเห็นผมอัพขึ้นเลเวล8สูงกว่าในส่วนของ skill damage เนี่ยเป็นเพราะว่าผมเอาไป test ในทีมชิโอริ carry นะครับซึ่งก็ต้องอัพให้มันแบบว่าแรงๆหน่อยเนาะเพื่อที่ว่าจะได้ test ว่าจริงๆแล้วตัวละครนี้คุ้มค่าในการโจมตีปกติแค่ไหนนะครับแต่ว่าซึ่ง test ออกมาแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ได้ดีมากเพราะงั้นก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับหลักๆอัพแค่ 2 อย่างนี้เนาะคือ skill ธาตุแล้วก็ไม้ตาย ถ้าใครทรัพยากรไม่พออัพ skill ธาตุแค่อย่างเดียวก็พอนะครับแล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับก็จะเป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้เลยนะครับสำหรับอาวุธ5ดาวนะครับแนะนำอยู่ประมาณ 3 เล่มด้วยกันเนาะก็คือจะมีในส่วนของอาวุธประจำตัวของชิโอริเอง ดาบเจดแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโฟเลียนะครับก็ในส่วนของดาบประจำตัวเนี่ยก็จะแรงที่สุดแล้วนะครับส่วนที่รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของดาบเจดกับตัวของโฟเลียซึ่งแรงอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้ๆกันมีคนเคยถามผมเหมือนกันเนาะภายใน live stream นะครับว่ามิสวิตเตอร์นะครับสามารถใช้งานได้ไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ค่อยน่าใช้ขนาดนั้นนะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าตัวของมิสวิตเตอร์เนี่ยหลักๆแล้วสิ่งที่มันแจกเยอะจริงๆเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ Base ATK นะครับเดี๋ยวผมขึ้นในส่วนของ stat เทียบให้กับตัวของดาบประจำตัวแล้วกัน เพื่อนมันก็จะเห็นนะครับว่ามิสปีเตอร์เนี่ยแจก Base ATK เยอะมากนะครับ674 เลยใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับชิโอริเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นนะครับเพราะว่าตัวละครนี้อย่างที่บอกไปว่ามัน scaling ตามค่าพลังป้องกันเป็นหลักใช่ไหมครับการที่ดาบแจก Base ATK tier สูงปุ๊บ crit damage ที่เราได้มันก็น้อยลงตาม stat ที่เพื่อนๆเห็นเลยเนาะก็เลยกลายเป็นว่าดาบเล่มนี้เนี่ยไม่ค่อยคุ้มค่ามากนะครับดาบที่ดีจริงๆก็เลยกลายเป็นดาบที่แจก crit ให้กับเราเยอะๆเนาะเช่นตัวของที่พูดไปเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดาบประจำตัวหรือโฟเลียหรือว่าเป็นดาบเจดแล้วเนี้ยซึ่งดาบพวกนั้นเนี่ยแจก crit เยอะมากนะครับมันก็เลยดีสำหรับตัวของชิโอริมากๆนั่นเองนะครับใครที่ไม่มีนะครับ3ดาบนั้นก็หนีมาใช้เป็นดาบ4ดาวหรือว่าดาบ3ดาวได้เลยเนาะส่วนดาบ5ดาวอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะแรงใกล้ๆกับตัวของดาบ4ดาวหรือว่าดาบ3ดาวพวกนี้นะครับเพราะงั้นก็เก็บไว้ให้ตัวอื่นใช้ดีกว่านะครับส่วนดาบ4ดาวที่น่าใช้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีที่ผมถืออยู่นะตอนนี้เลยก็คือจะเป็นในส่วนของ Wolf Fang นะครับเอาจริงแล้ว Wolf Fang เนี่ย อย่างที่ทุกคนเข้าใจแหละว่ามันมีใน part ที่สามารถทำงานนอกสนามไม่ได้ด้วยใช่ไหมครับก็คือในส่วนของ part ด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นบอกว่าเมื่อ skill ธาตุของเราเนี่ยทำการโจมตีถูกศัตรูปุ๊บใช่ไหมครับอัตรา crit ของ skill ธาตุก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อไม้ตายโดนศัตรูปุ๊บในส่วนของอัตรา crit ของไม้ตายก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับไอ part ด้านล่างเนี้ยไม่สามารถใช้ได้ แต่ว่าไอ part ด้านบนตรงนี้สามารถใช้ได้นะครับก็คือที่เขาเขียนว่า skill ธาตุและก็ไม้ตายเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 24%เนาะอันนี้สามารถ proc ได้ทั้งในส่วนของนอกสนามและในสนามนะครับซึ่งสำหรับ Chiori เนี่ยแค่แจก crit rate เยอะขนาดนี้แล้วก็ได้ในส่วนของโบนัส skill ธาตุแล้วก็ไม้ตายเยอะขนาดนี้เนี่ยเท่านี้ก็ดีมากๆแล้วนะครับเพราะงั้นก็สามารถหยิบมาใช้งานได้ใครมีขัดสูงๆเนี่ยก็หยิบมาใช้งานได้เลยเนาะส่วนใครที่ไม่ได้เติม BP นะครับก็ตัวเลือกสายฟรีก็จะมีอีกอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Cinnabar Spindle นะครับอาวุธชิ้นนี้เอาจริงๆแล้ว Chiori ก็สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่า Cinnabar Spindle เนี่ยมีข้อจำกัดอยู่หนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องของ cooldown ในการเกิด perk อาวุธนั่นเองเนาะก็คือมันจะมีติด cooldown อยู่ที่ 1.5 วินาทีนะครับซึ่งสำหรับ Chiori ในบางสถานการณ์เนี่ยไอ้ 1.5 วินาทีตรงนี้เนี่ยถือว่าสำคัญประมาณนึงเลยเพราะว่าตัวของตุ๊กตา Chiori เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเสกในจังหวะที่เรามีสิ่งปลูกสร้างธาตุหินอยู่แล้วใช่ไหมครับตุ๊กตาเนี่ยมันจะตีในจังหวะที่ใกล้เคียงกันมากๆมันเลยทำให้ cooldown ของ 1.5 วินาทีตรงนี้เนี่ยมันรีกลับมาไม่ทันนะครับและทำให้ตุ๊กตาตัวเดียวเท่านั้นที่จะสามารถได้รับ buff ตรงนี้เนาะสุดท้ายแล้วก็เลยไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับดังนั้นสำหรับ Chiori ที่สามารถเสกตุ๊กตาได้ 2 ตัวนะครับยกตัวอย่างเช่น Chiori ที่เล่นในทีมหินล้วนหรือว่า Chiori ที่เปิด C1 เรียบร้อยแล้วอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับสำหรับ Cinnabar Spindle เนี่ยจะไม่ค่อยคุ้มค่ามากเนาะเพราะว่าตุ๊กตาเนี่ยจะได้รับ buff แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าสำหรับ Chiori ที่เสกตุ๊กตาได้แค่ตัวเดียวเนาะเช่นในทีมของนาเวียซึ่งนาเวียไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างธาตุหินอยู่แล้วก็ทำให้ Chiori เนี่ยสามารถเสกตุ๊กตาได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมไอทีมแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่า cooldown 1.5 วินาทีตรงนี้มันสามารถรีกลับมาได้ทันนะครับเพราะในทีมนั้นเนี่ยสามารถใช้ดาบเล่มนี้ได้เนาะส่วนทีมอื่นๆตามที่พูดไปนะครับที่แบบว่าเราสามารถเสกตุ๊กตาได้ 2 ตัวเนี่ยส่วนตัวพอจอไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ Cinnabar Spindle นะครับแล้วถ้าไม่ใช้ Cinnabar Spindle นะครับมีอาวุธชิ้นไหนที่สามารถใช้งานได้อีกเนาะก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม Harbinger of Dawn นะครับอาวุธชิ้นนี้ต้องบอกว่าดีมากๆสำหรับตัวของ Chiori นะครับมันแจกค่า cri ให้เราเยอะมากเนาะทั้งในส่วนของอัตรา cri แล้วก็ความแรง cri คือดาบเล่มนี้อาจจะไม่ได้ดีสำหรับตัวละคร carry ตัวอื่นมากเพราะว่า base ATK มันต่ำใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับ Chiori เนี่ยเป็นตัวละครที่ scaling ตามค่าพลังป้องกันเพราะงั้นหมายความว่า base ATK ต่ำเนี่ยก็ไม่เป็นไรเนาะแค่ว่าแจก cri เยอะเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับดาบเล่มนี้ก็เลยดีมากๆแต่ว่าระมัดระวังไว้ด้วยละกันในส่วนของ perk อาวุธมันบอกว่าเราต้องเลี้ยงเลือดให้เกิน 90% ใช่ไหมครับซึ่งโอเคแหละเอาจริงๆแล้วในทีมทั่วๆไป Chiori ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเนาะเป็นตัวละคร off field อยู่แล้วการเลี้ยงเลือดเกิน 90% เนี่ยถือว่าทำได้ง่ายนะครับเพียงแต่ว่าในบางสถานการณ์เช่นเราเอาตัวของ Chiori ไปเล่นคู่กับตัวของฟรีนะใช่ไหมครับ Chiori จะเลือดต่ำกว่า 90 จากการลดเลือดของตัวฟรีนะได้ก็ทำให้ตัวของ Harbinger of Dawn เนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้มค่ามากนะครับก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ไว้ด้วยละกันแล้วถ้าสมมติว่า Harbinger of Dawn ใช้ไม่ดีเราก็จะไปใช้อะไรใช่ไหมก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ Finale of the Deep นะครับโอเคแหละก็อาจจะไม่ใช่ดาบที่ดีอะไรมากนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วมันแจกเป็น ATK ให้เราใช่ไหมซึ่งอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าตัวของ Chiori เนี่ยหลักๆแล้วมันจะเป็นเน้นในเรื่องของค่าพลังป้องกันซะมากกว่าเนาะแต่ว่าก็มันไม่มีตัวเลือกแล้วอะก็เราไม่มี ดาบให้ใช้งานแล้วใช่ไหมครับก็ใช้อันนั้นไปละกันต่อมานะครับมาดูส่วนของเซต artifact กันบ้างนะครับก็จะเป็นไปตามตารางที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้เลยเนาะดีที่สุดนะครับแน่นอนว่าจะเป็นในส่วนของ4 Hux นะครับเซตนี้แจกค่าพลังป้องกันให้กับเราแล้วก็มีเรื่องของ damage โบนัสธาตุหินให้กับเราด้วยนะครับซึ่งชิโอริสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยเนาะดีที่สุดแล้วนะครับส่วนที่รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ Golden Tube นะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันเซตนี้เป็นเรื่องของการบวกโบนัสความเสียหาย skill ธาตุเพิ่มเติมให้กับเราเนาะซึ่งชิโอริเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ damage หลักมาจากในส่วนของ skill ธาตุอยู่แล้วก็สามารถหยิบมาใช้งานได้นะครับซึ่งส่วนตัวผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆฟาร์มไปในส่วนของ4 Golden Tube มากกว่า4 Hux นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเรื่องของความคุ้มค่าในการฟาร์มเนาะ โอเคแหละ4 Hux อาจจะแรงกว่าตัวของ Golden Tube ก็จริง แต่ว่ามันแรงต่างกันไม่มากจริงๆเนาะ แต่ว่าเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยนะครับ Golden Tube คุ้มค่ากว่าเยอะเลย4 Golden Tube มีทั้งตัวของฟูรินะซึ่งเป็น support ที่ใช้ได้หลายๆทีมมากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวของชิโอริเองก็สามารถใช้งานได้ฟิชก็ใช้งานได้ยาเอะก็ใช้งานได้อะไรเงี้ย ตัวละครที่มันหยิบไปใช้งานได้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็จะมีในส่วนของ มาริโชเซ่ฮันเตอร์ด้วยใช่ไหมครับ ก็คือเซตนี้เนาะ ซึ่งตัวละครฟอนเทนหรือว่าตัวละครที่เล่นคู่ฟูรินะเนี่ยสามารถหยิบเซตนี้ไปใช้ได้หมดอีกเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นก็ถือว่ามีความคุ้มค่าสูงมากๆนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับตัวของ 4 Hawk ใช่ไหมก็จะมีในส่วนของเซต Artifact ที่เป็นOcean Hill Claim ใช่ไหมก็อาจจะไม่ได้หยิบไปใช้งานกันเยอะขนาดนั้นเนาะ ก็ส่วนตัวพอจอก็เลยแนะนำว่าให้เราฟาร์มไปในส่วนของ4 Golden Tube จะดีกว่านะครับส่วนค่า status นะครับนาฬิกาให้เพื่อนๆใส่เป็นในส่วนของค่าพลังป้องกันเนาะเพราะตัวละครนี้แรงตามป้องกันมากกว่า ATK นะครับป้องกันดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของถ้วยก็ใส่เป็นโบนัสหินนะครับแล้วก็หมวกให้ใส่เป็น cri rate หรือว่า cri damage ตามแต่ที่ขาดได้เลย ส่วนใหญ่ก็จะดูตามอาวุธครับก็คือถ้าอาวุธแจกเป็น cri rate อะไรแบบนี้ตัวหมวกก็มักจะใส่เป็น cri damage นะครับแต่ว่าถ้าอาวุธแจกเป็นในส่วนของ cri damage หมวกก็มักจะใส่เป็น cri rate แทนก็คร่าวๆก็จะดูประมาณนี้เนาะส่วนตัวของ substat นะครับก็เน้นในส่วนของ cri rate กับ cri damage เป็นสำคัญนะครับรองลงมาจะเป็นในส่วนของค่าพลังป้องกันเนาะแล้วก็เวลาทำ stat เนี่ยก็พยายาม balance ในส่วนของค่า cri rate กับ cri damage ไว้ใน ratio 1ต่อ2นะครับสมมติว่าทำ cri damage ได้ 140 อะไรเงี้ย cri rate เราก็ควรจะอย่างน้อย 70-80%เป็นต้นนะครับส่วนค่าฟื้นฟูพลังงานนะครับอันนี้ไม่ต้องทำเลยนะครับชิโอริเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องกด ulti ก็ได้เนาะเพราะงั้นก็โฟกัส cri rate cri damage แล้วก็ป้องกันได้เต็มที่นะครับฟื้นฟูพลังงานแค่ 100%ก็ใช้งานได้แล้วนะครับสุดท้ายแล้วก็คือเรื่องของการจัดทีมให้ชิโอรินะครับ อย่างที่เราคุยไปในช่วงต้นเลยว่าชิโอรินั้นสามารถจัดทีมได้ 2 ทีมหลักๆด้วยกันเนาะ ก็จะมีทีมหินล้วนนะครับ แล้วก็มีทีม 2 หินนั่นเอง เอาทีมแรกก่อนก็คือตัวของทีมหินล้วนนะครับ ทีมหินล้วนก็จัดคล้ายๆเดิมเลย ก็คือจะเป็นตัวละคร main carry 1ตัวเนาะ ก็จะเลือกได้นะครับว่าจะเป็นอิโต้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวของโนเอล C6 ก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวละครที่2นะครับก็ให้ใส่เป็นตัวของโกโร่เป็นหลักเนาะสำหรับตัวของโนเอลเนี่ยก็อาจจะใช้ตัวละครสล็อตที่ 2 ตัวนี้เป็นยุนจินได้อีกเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าให้จำไว้เนาะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับโกโร่ของเรา C6 เมื่อไหร่ปุ๊บให้ถอดยุนจินออกแล้วใส่โกโร่ C6 ทุกกรณีนะครับยังไงซะโดยภาพรวมแล้วดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ในสล็อตที่ 3 ให้เราใส่เป็นตัวของชิโอรินะครับแล้วก็สล็อตสุดท้ายนะครับก็เลือกได้ 2 ตัวเนาะก็คือจะเป็นตัวของจงลี่ก็ได้ หรือว่าจะเป็นตัวของอาบาโดก็ได้ สำหรับทีมของอิโต้เนี่ยส่วนตัวพอจอแนะนำว่าให้เราใส่เป็นตัวของจงลี่นะครับเพราะว่า 3 ตัวละครแรกก็คืออิโต้โกโร่แล้วก็ตัวของชิโอริเนี่ยไม่ได้มีตัวละครไหนที่มีความสามารถในการสร้างความปลอดภัยให้กับทีมนะครับโอเคแหละอาจจะมี C4 ของโกโร่ใช่ไหมที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการ heal บ้าง แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงเท่ากับโล่ของจงลี่นะครับเพราะงั้นก็ใส่จงลี่ไปอาจจะดีกว่านะครับส่วนทีมของโนเอลด้วยความที่โนเอลเป็นตัวละครที่มีโล่แล้วก็มีเรื่องของการ heal ให้เพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นสล็อตนี้ไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับใส่ใครก็ได้เนาะจะจงลี่ก็ได้หรือว่าอาบาโดก็ได้นะครับส่วนทีมต่อมานะครับก็จะเป็นทีม 2 หินเนาะซึ่งตัวละคร carry ที่ค่อนข้างน่าใช้มากๆในทีมหน้าตาแบบนี้เนี่ยก็จะมี 2 ตัวด้วยกันก็คือจะมีตัวของนาเวียแล้วก็จะมีตัวของโนเอลอีกตัวหนึ่งนะครับเริ่มจากทีมของนาเวียก่อนละกันก็แน่นอนนะครับว่าพอเป็นทีม 2 หินปุ๊บก็มีนาเวียคนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของชิโอริเนาะแล้วก็ตัวละครที่3นะครับเนื่องจากว่าเป็นทีมของนาเวียใช่ไหมนาเวียต้องการตัวละครแปะธาตุเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาตกผลึกใช่ไหมครับเขาจะได้สามารถใช้งาน skill ธาตุยิงปืนแล้วแรงๆใช่ไหมก็เราก็ต้องใส่ตัวละครแปะธาตุเข้ามาด้วยนะครับซึ่งตัวละครที่แนะนำก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ตัวด้วยกันเนาะก็จะมีตัวของฟรีนะฟิชแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของเซงหลิงนะครับเลือกใครก็ได้โดยภาพรวมแล้วดีทั้งหมดนะครับ ถ้าแนะนำสุดก็อาจจะเป็นในส่วนของฟรีนะเพราะว่านอกจากจะสามารถแปะธาตุได้แล้วเนี่ยมันยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการ buff เพื่อนร่วมทีมของเราด้วยใช่ไหมครับทั้งในส่วนของนาเวียแล้วก็ในส่วนของชิโอริก็จะแรงขึ้นทั้งคู่เลยเนาะเพราะงั้นก็ใส่ฟรีนะมาค่อนข้างดีนะครับส่วนตัวละครสุดท้ายนะครับก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการฟื้นฟูนะครับเพราะว่าทั้ง 3 คนก่อนหน้านี้ไม่มีใครฮิวได้เลยใช่ไหมแล้วก็ถ้าให้ดีก็คือมีความสามารถในการ buff ด้วยนะครับทีมของเราจะได้แรงๆก็แนะนำอยู่ประมาณ 2 ตัวด้วยกันก็คือจะเป็นเบนเน็ตแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเซนยุนนั่นเองนะครับโอเคแหละสำหรับ 2 ตัวล่างเนาะที่เป็นตัวของฟิชแล้วก็ตัวของเซงหลิงเนี่ยใช้เบนเน็ตได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าสำหรับฟรีนะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเบนเน็ตเป็นตัวละคร heal เดี่ยวใช่ไหมครับเรื่องของการเก็บ stack Fanfare อาจจะทำได้ยากหน่อยแต่ว่าถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ได้มีตัวละคร heal ที่ ดีกว่านี้นะครับก็สามารถใช้เบนเน็ตได้ยังไงซะโอเคมันอาจจะเก็บ stack Fanfare ช้าหน่อยแต่ว่าเรื่องของการแจก ATK ของเบนเน็ตที่ให้กับตัวของนาเวียเนี่ยมันก็มหาศาลอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันเพราะงั้นก็ถือว่าคุ้มค่าประมาณหนึ่งนะครับแต่ที่ดีกว่าแล้วก็แนะนำมากกว่าเนาะในทีมที่เล่นตัวของนาเวียชิโอริคู่กับตัวของฟรีนะอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นตัวของเซนยุนนะครับเพราะว่ายังไงซะเซนยุนเนี่ยเป็นตัวละครที่ฮิวหมู่ได้อยู่แล้วเพราะงั้นเก็บ stack Fanfare ได้ค่อนข้างง่ายใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเซนยุนมีความสามารถในการ buff การทุ่มโจมตีด้วยซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเล่นนาเวียใช่ไหมครับเราก็จะกด skill ธาตุแล้วหลังจากนั้นเราก็จะโจมตีปกติเอาใช่ไหมซึ่งการโจมตีปกติของนาเวียเนี่ยโดยภาพรวมแล้วมันไม่ได้แรงมากใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนไปเป็นการทุ่มโจมตีเนี่ย damage ในส่วนนี้ก็จะแรงมากขึ้นไปอีกเนาะก็ทำให้เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างคุ้มใช่ไหมมีทั้งเรื่องของการ heal เก็บ stack Fanfare ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็มีเรื่องของการ buff การทุ่มโจมตีทำให้นาเวียเนี่ยสามารถทุ่มโจมตีได้ด้วยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเซนยุนค่อนข้างคุ้มค่าในทีมแบบนี้นะครับแล้วก็อีกทีมนึงก็จะเป็นทีม2หินเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวละคร carry จะเปลี่ยนไปก็คือเราใช้เป็นตัวของโนเอลแทนก็คือเล่นเป็น combo โนเอลฟูรินะซึ่งเป็น combo ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มาใน patch 4.2 ที่เพิ่งผ่านมาใช่ไหมครับแล้วก็เอาทีมนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่ตัวของ Chiori เข้ามาช่วย support ทีมของเราได้เนาะยังไงซะ3ตัวละครนี้ค่อนข้างครบเครื่องมากๆแล้วใช่ไหมครับฟูรินะ buff ได้ทั้งทีมแล้วก็ Chiori ก็ได้ประโยชน์ด้วยใช่ไหมครับจากการที่ว่าตัวของฟูรินะเนี่ย buff ได้ทั้งตัวของโนเอลแล้วก็ Chiori ส่วนตัวของโนเอลเองก็มีความสามารถในการ heal แล้วก็เป็นโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราแล้วใช่ไหมก็ช่วยในการเก็บ stack Fanfare ให้ฟูรินะเรียบร้อยแล้วมีความปลอดภัยให้กับทีมเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าในสล็อตสุดท้ายนะครับเพื่อนๆสามารถใส่อะไรก็ได้แล้วนะครับอยากใส่ใครเข้ามาในทีมได้หมดเลยเนาะซึ่งที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ2ตัวละครด้วยกันก็คือจะมีอาบาโดแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวของโกโร่นะครับอาบาโดก็ดีเพราะว่ามันมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำให้ Chiori เนี่ยสามารถสร้างตุ๊กตาได้2ตัวใช่ไหมครับเพราะว่าตัวของอาบาโดสามารถวางดอกไม้ได้เนาะแล้วก็ทีมนี้เนี่ยก็จะมีคนทำ damage ถึง3คนเลยก็จะมีทั้งตัวของโนเอลอาบาโดแล้วก็ Chiori ใช่ไหมครับโดยมีฟูรินะเนี่ยสามารถ buff damage ได้ทั้ง3คนเลยเพราะงั้นทีมก็ค่อนข้างดีมากๆนะครับแต่ว่าสำหรับในกรณีบางกรณีใช่ไหมครับที่เราไปเจอกับ monster ที่ aggressive หน่อยยกตัวอย่างเช่นเราไปเจอกับมากุเกนคิที่มีความสามารถในการทุบพื้นหรือว่า monster ที่แบบทำ damage ใส่เราหนักๆอะไรแบบนี้ดอกโบของอาบาโดเนี่ยก็อาจจะทนทาน damage ไม่ไหวใช่ไหมครับก็สล็อตที่ 4 อาจจะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ใช้เป็นตัวละครที่มีความสามารถในการ buff โนเอลให้แรงขึ้นก็ได้นะครับก็ใช้เป็นในกลุ่มของโกโร่หรือว่ายุนจินก็ได้เหมือนกันเนาะคร่าวๆวิธีการจัดทีมให้กับตัวของ Chiori เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เนาะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับตัวของ Chiori นั้นโดยสรุปก็คือเป็นตัวละครที่ดีครับถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่มันถูกที่ถูกทางจริงๆเพียงแต่ว่าณปัจจุบันไอสถานการณ์ที่ถูกที่ถูกทางตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยก็คือมันมีแค่ทีมหินล้วนแล้วก็มีทีม2หินเท่านั้นดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ main 2ทีมนี้เนาะไม่ได้มีตัวของอิโต้ไม่ได้มีนาเวียไม่ได้มีตัวของโนเอล C6 อะไรแบบนี้เพื่อนๆสามารถข้าม Chiori ได้โดยไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับส่วนใครก็ตามที่มีตัวละครพวกนี้อยู่นะครับก็สามารถใช้ Chiori เนี่ยเป็นหนึ่งในทางเลือกในการจัดทีมของพวกเราได้นะครับแต่ก็ต้องอย่าลืมนะว่ามีตัวละครทางเลือกตัวอื่นด้วยเช่นตัวของจงลี่อาบาโดอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นก็อย่าลืมพิจารณาคู่ๆกันละกันว่าตัวเองอยากเล่นตัวละครตัวไหนก็สามารถหยิบเปิดมาเล่นกันได้ทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเกม Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่ไม่ต้องเล่นตาม meta ก็ได้นะครับดังนั้นยังไงซะต่อให้ตัวละครมันจะดีหรือว่ามันจะแย่ยังไงก็ตามถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นจริงๆอวยจริงๆเนี่ยเปิดมาได้เลยนะครับยังไงซะไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะไม่ต้องโฟกัส meta เล่นเกมให้สนุกก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนว่าในคลิปหน้าพอจอจะคอยได้มาฝากทุกคนอีกเนี่ยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยละกันนะครับกด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดกันสำหรับคลิปนี้พอจอขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยละกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะเวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนละกันครับ